แม่ จริง ๆ ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องมีครบทุกคนก็ได้นะ
งั้นเราไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักกันดีไหม
แม่เป็นคนยุคเก่า และเป็นคนบ้างาน เอาแต่ทำงานบ้าน เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีประโยชน์อะไร หาเงินไม่ได้อย่างผู้ชาย เป็นผู้หญิงมีหน้าที่แค่ดูแลบ้าน ดูแลลูก ไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็น เงินที่แม่ใช้อยู่ทุกวัน ก็เป็นเงินมาจากพ่อ ส่วนพ่อ มีหน้าที่หาเงินเข้าบ้าน แต่ก็ขี้เหล้า พ่อชอบอ้างว่าดื่มเหล้าเพราะว่าทำงานหนัก ฉันเคยคิดว่า ครอบครัวของฉันเคยมีความสุขมากกว่านี้ มีหลายครั้งที่พ่อหมดเงินจากงานที่ทำ พ่อจะมักมีปากเสียงกับแม่อยู่เป็นประจำ เพราะต้องการเงินที่เคยให้ไว้กับแม่ และหลายครั้งฉันพยายามที่จะทำความเคยชิน แต่มันก็ไม่เคยชิน เมื่อก่อนพ่อไม่เคยลงไม้ลงมือกับแม่ แต่นับวันสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายหนักขึ้นเรื่อยๆ พ่ออารมณ์แปรปรวน และชอบลงไม้ลงมือกับแม่บ่อยครั้ง จนฉันตกใจ
แม่ไปทำอะไรให้พ่อขนาดนั้นน่ะ
เอาเงินกินเหล้ามาให้ ฮะ มึงมีเงินเหรอ
อย่ามาแตะตัวหนู
ฉันไม่ชอบที่พ่อเป็นแบบนี้เลย
เมา เอาใจตัวเองกับแม่เขา
พ่ออย่าทำแม่ พ่ออย่าทำแม่พ่ออย่าทำแม่
ตาย
พ่ออย่าทำแม่ พ่ออย่าทำแม่
ตายมันตาย ตายเลย
พ่ออย่าทำแม่
มีหลายห้วงความคิด ที่อยากจะแจ้งตำรวจจับพ่อตัวเอง หรือไม่อาจจะเป็นฉันกับแม่ที่หายออกไปจากชีวิตพ่อ อยากออกไปจากบ่วงนรกนี้ อย่าปล่อยให้การกระทำของคุณทำร้ายคนที่คุณรัก อย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล อย่าปล่อยให้เวลาหลุดลอยไปจนสายเกินแก้